สีเก่งขนาดนี้ ถ้าเป็นเครื่องเป่านี่ ครูเจนจะเก่งเหมือนกันไหมครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจาก Illusion the Series
Illusion the Series ครับผม
ค่ะ ก็ขอแนะนำตัวเจนเป็นคนแรกก่อนเนาะก็เจนนะคะ
ครับ
รับบทเป็นครูเจนค่ะ
อ่า ครับผมไต่ครับรับบทเป็นยูครับ
ครับผมเลโอนะครับรับบทเป็นเปอร์ครับ
ครับผมนัทครับรับบทเป็นเตครับผม
ครับทอมมี่นะครับรับบทเป็นไทม์ครับ
ค่ะ
ค่ะ teaser เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลย
ใช่แล้วครับ
แต่ละคนเนี่ยมาจากเรื่องวายกันด้วย ในเรื่องนี้ character ที่ได้รับเนี่ยค่ะพลิกบทบาทตัวเองกันยังไงบ้างเอ่ย
อ่ะ งั้นขอเริ่มจาก ทอมมี่ก่อนแล้วกันนะคะ
ของทอมนะครับโอ้โหพลิกแบบมากๆเลยครับ หลังจากที่แบบก่อนหน้านี้ทุกคนจะรู้จักทอมผ่านจากการเล่นซีรีส์วายใช่ไหมครับเป็นแบบน้องซนเป็นคนหวานๆแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่า character เรื่องนี้นี่คือแบบเดือดมากๆเลยฮะแบบโหดแล้วก็แบบว่า เหมือนเป็นบทบาทที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนนะฮะเป็นแบบมีความซ่าของในวัยเรียนมีต่างๆ แบบมีความมีอิทธิพลมีอะไรต่างๆ ที่แบบว่าทำอะไรแสบๆเต็มไปหมดเลยฮะก็แบบฝากทุกคนติดตามนะครับ ฉีกมากๆเลยฮะ
ค่ะ ก็
ครับ
อีกคนนึงที่อยากจะให้ที่พลิกแล้วก็เปลี่ยนมากๆนะคะ ก็เป็นน้องไต่ค่ะ
โอ้ยไต่เลยฮะ
ขอข้ามแป๊บนึงนะ
โอ้ยครับผมก็ อย่างที่รู้กันนะครับว่า ไต่กับโอก็มาจากซีรีส์วายเนาะแล้วก็ character เก่าของไต่ก็คือแบบ
มือเป็นไรอ่ะ
ท่านั่งไงมันเป็นท่านั่งมาโท
มัน ที่นั่งไม่พอ <laughs> ครับก็ character เก่าก็จะเป็นแบบน้องออยก็จะคือมันก็จะหวาน
น้องออยเป็นไงไหน5 4 3น้องออยมา
พอแล้วพอแล้วไม่เอา เราเดี๋ยวเราเปลี่ยนไม่ได้
โอเค
ถ้าเป็น Illusion the Series มันก็จะเป็นการพลิกบทบาทแบบว่า เราจะเป็นแก๊งเด็กเฮล
เฮล
ใช่เด็กแบบ
swag swag
ใช่ ใช่ก็คือพวกเราก็คือจะไม่กลัวใครแล้วกัน ก็อย่างที่ถ้าใครได้ดู teaser แล้วก็จะแบบเราขึ้นบนดาดฟ้าเราปาลูกบอลน้ำกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบพลิกบทบาทไต่มาก แล้วก็รู้สึกท้าทายมากๆครับ รู้สึกว่า เราอยากลองดูเหมือนกัน เราอยากดูว่าเราจะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผมก็ของโอเหมือนของพี่ไตเลย เพราะว่าเราเล่นซีรีส์วายมาก่อนเนอะแต่ของพี่ไตจะหวานใช่ไหมของโอจะนิ่งๆ เข้มๆอยู่แล้ว แต่พอมาเรื่องเนี้ยต้องใส่ความโรคจิตเข้าไปด้วย ความไซโคในหัว ความคิดที่แปลกประหลาดเข้าไปด้วยครับ มันก็จะแตกต่างกันหน่อย เราก็ต้องฝึกอีกเยอะเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆอย่างมันต้องทำให้มันออกมาดีที่สุดนะครับครับผม
ค่ะน้องนัทค่ะ
ครับผมนัทก็เหมือนพี่ทอมเหมือนเลโอเหมือนพี่ไตเลยครับ
คนสุดท้ายก็ลำบากหน่อยค่ะ
ครับผมก็มาจากซีรีส์วายเหมือนกันครับผมก็เป็นการพลิกบทบาทแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ก็จากซีรีส์วายทุกคนก็อาจจะเห็นนัทในบทแบบ ก็น่าจะเป็นแบบความแบบหวานๆอาจจะไม่ได้มีความเข้มข้นทางอารมณ์มากนักเลยนะครับผมก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายค่อนข้างหนักครับผมในการแบบที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้แสดงเรื่องนี้ออกมาได้ดี แล้วก็แบบให้ทุกคนสามารถแบบเข้าใจในสารที่เราต้องการจะสื่ออย่างเงี้ยครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะก็คนสุดท้ายนะคะ ก็พูดยังเจนนิสก็มาจากซีรีส์วายนะคะ
ได้ Why are you
Why Are You the series นะคะ ก็อย่าลืมไปก็คือจากเป็นผู้หญิงที่ชงผู้ชายแล้วก็กับผู้ชายจิ้นนะคะ เจนก็ชอบนะคะ เจนก็เป็นขึ้นเรือเป็นกัปตันเรือเหมือนกัน <laughs> ก็อ่ะในความของเจนนะคะ ด้วยความที่เล่นละครในด้านแบบ mass ต่างๆ ที่ไม่ได้เป็นในส่วนของซีรีส์วายความรู้สึกและ character ของตัวละครของตัวเจนที่ได้รับเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมนุษย์จริง ๆ ซึ่งเจนรู้สึกว่าการแสดงที่เรียนมนุษย์อะมันเป็นอะไรที่ยากที่สุด ซึ่งเหมือนกันนะคะทุกคนเลยน้องๆ ผู้ชายทุกคนเนี่ยจะต้องสะท้อนด้านมืดของจิตใจของทุกคนในความเป็นมนุษย์มันมีความเทาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะท้าทายกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ทุกคนจะมีด้านมืดของตัวเอง ก็อยากจะสื่อเรื่อง illusion เนี่ยออกมาให้มันสะท้อนแล้วก็ real ที่สุดนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยใน character ของเจ
ครับ
เป็นผู้หญิงคนเดียวในเรื่องนี้เลย
ค่ะ รู้สึกว่าสวย
เป็นนางเอกไง
ก็มีผู้หญิงคนเดียว
ครับ
เป็นยังไงคะได้รับมือกับ
กับสี่แสบเหรอคะ สี่แสบก็รู้สึกว่า เอ้ยตกใจตรงที่น้องทุกคนอะการแสดงคือ real ค่อนข้าง real มาก ๆ ใช่แล้วก็บวกกับพ่วงกับที่เป็นครูสอน acting ของเราเองด้วย คืออย่างเจนนะคะ เจนเล่นละครมาบางคนอย่างเงี้ยเหมือนพี่ก้ามักจะบอกว่าเจนนิสชอบแบบเล่นแล้วเอาตัวเองรอด หมายถึงว่า ถ้าน้องส่งไม่ถึง มึงจะเล่นร้องไห้ไปเลยทำไมวะอารมณ์ยังไม่ถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเจนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออจริงด้วยทำไมเราไม่เชื่อใจในกันและกัน บางทีมันได้เรียนรู้เจนได้รับบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันมันเหมือนแบบเออเราได้เติมน้ำใส่แก้วเราอะไรเงี้ย
พัฒนา
ได้พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่ะของน้องนัทนิดนึงทราบข่าวว่าเป็นคนสุดท้ายใน
ในโปรเจกต์นี้ใช่ไหมครับ ครับ
ขอ acting ตอนที่แบบเขาให้ cast สดหน่อยเลยค่ะตอนนั้น
ห้าสี่
แป๊บนึงผมจำ <laughs> คือผมจำท่าผมจำ dialogue ไม่ได้ครับ ว่าตอนนั้นสั่งให้ทำอะไรอ่ะเหมือนพี่ก้าเขาสั่งให้ทำอะไรสักอย่างอ่ะแต่นั้นนึกไม่ออกมันแบบว่า
เจจำได้คือที่น้องนัดอ่ะจำไม่ได้ไม่แปลกเพราะว่าตอนนั้นน้องนัดองค์ลง แล้วเหมือนคนเราก็ไม่รู้ตัวเนาะว่าแบบทำอะไรลงไป
ใช่ฮะ
คือมันเป็นฉากที่นัดเนี่ยจะต้องสั่งให้เลโอกับทอมมี่ตัดเสื้อในเจน ซึ่งน้องนัดอ่ะก็ด้วยความที่แบบ
โอเคโอเค
เอออ่ะนึกออกแล้วใช่ไหม
นึกออก
เรา
แป๊บนึงมันได้เหรอแบบ
ก็มันมีอยู่ใน
มันคำหยาบ
คำหยาบก็ไม่เป็นไรก็ real ๆ
ครับผม
real
เรียวครับ
ไม่เป็นไรพี่เขาไปตัดอยู่แล้ว ตัดดอนแน่ไม่เป็นไรพูด
ครับผม
สามสอง
ไป
เปอร์มึงเอากรรไกรไปตัดดิ ตัดตรงนั้นน่ะประมาณนี้แล้วกัน
แล้วไม่เอาสืบตรงนั้นด้วยเหรอ
อันนั้นเดี๋ยวให้
ติดเหรอ
เดี๋ยวมัน spoil เกินครับ ให้ไปดูกันในนั้นดีกว่าฮะอันนี้ก็กลัวตัวเองแหละครับผม
กลัวตัวเอง
ส่วนนี้เลยเลยทำให้เราได้รับบทนี้เลย
ก็น่าจะเป็นจุดนั้นแหละครับที่ทำให้มาถึงจุดนี้ฮะ
พูดอะไรวะเนี่ยแสบมากอ่ะเดี๋ยวนี้มันเอาตัวรอดเก่งมากเลยนะ
ครับผม
ไม่แต่ว่ามันมีตอนหนึ่งที่พี่ปิงอ่ะส่งแบบสอบถามมาให้ทำอ่ะแล้วทุกคนอ่ะ
ครับ ครับ
ได้ทำอ่ะ พอได้ทำแล้วอ่ะนัดอ่ะ
อ๋อ ได้เหมือนพี่เจนิสเลย
เออใช่
กับพี่ก้า
ใช่กับพี่ก้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเจรู้สึกว่าวางแต่ละตัวมาได้ตรงมากอย่างแบบเลโอกับไต่อ่ะก็ได้อะไรนะ เป็น
นักพัฒนาพี่ไต่นักพัฒนาแต่เลโออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ใช่ คือเอาเป็นว่าแบบฝึกหัดอันเนี้ยมันสามารถวิเคราะห์คนได้จริง ๆ ว่า
ครับ
คุณเป็น
บุคคลคนนั้นเป็นแบบไหน
บุคลิกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
จาก teaser แล้วมีอะไรหักมุมไหมคะพอถึงเวลาจริงๆแล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
โอ้ยถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยดิ
นะ
บอกมันจะไม่เซอร์ไพรส์ไง
ไม่ได้นะผมว่าไม่ได้นะ
บอกไม่ได้ครับบอกยังไม่ได้
จริงเรายังไม่รู้เลย
ไม่เป็นไรงั้นขอประสบการณ์ในวัยเรียนที่แสบที่สุดของแต่ละคนหน่อย
แสบที่สุดของทอมมาครับโห ทอมเคยแบบว่าทอมเคยแบบทิ้งโปรแกรมตัวหนึ่งอะฮะแล้วแบบไว้ในเครื่องอาจารย์ แล้วก็เอา iPad อะฮะ มันจะเป็นแบบผมจำชื่อแอปไม่ได้อะผมกับเพื่อนๆแบบรวมกลุ่มกัน เป็นกลุ่มแสบไปแบบปล่อยแอปเนี่ยไว้ในเครื่องของอาจารย์ใช่ไหมแล้วก็แบบสามารถควบคุมตัวเองได้ผ่าน iPad อะไรเงี้ยซึ่งแล้วเราก็ไม่ได้เรียนห้องนั้นแล้วเงี้ยออกมาอาจารย์ก็เป็นแบบโต๊ะที่เขาต้องใช้คอมอะไรเงี้ยผมก็แบบเหมือนแกล้งอาจารย์อะโดยการแบบเหมือนเข้า YouTube แล้วแบบเปิดเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็เปิด เด้งขึ้นมามันก็จะแบบมันจะเปิดจริงในเครื่องจริงเลยใช่ครับ
ซึ่งอันนี้คือเฉลยแล้วป่ะเฉลยในตัวป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อเฉลยแล้ว
เฉลยแล้วครูรู้แล้วเนี่ย
นั่นแหละฮะแต่ว่า
สิทธิโชคเธอนี่เอง
ผมจบมาหลายปีเขาคงจำผมไม่ได้แล้วแหละ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อ่ะของน้องนัท
ครับผมก็จริงๆวีรกรรมในโรงเรียนไม่ค่อยมีครับเลยนึกไม่ค่อยออกเลยฮะปกติตั้งใจเรียนอย่างเดียวครับผม
น้องนัทว่ะ
<laughs> เออวีรกรรมเหรอครับผมก็ อืม โอเคโอเคโอเคอาจจะแบบเคยนะครับ คือช่วงประถมเนี่ยครับผมคือเหมือนนัดอะ คือนัดจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเขาอะพับเครื่องบินกระดาษครับผมมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบตอนที่เรายังไม่มีโทรศัพท์ใช้กันยังไม่มีแบบอะไรแบบสิ่ง entertainment เราที่แบบทำให้เราสนุกเนี่ยครับเราก็จะเล่นแปะแข่งกันบ้างหรืออะไรเงี้ยนัดก็จะเป็นคนหนึ่งที่เล่นในวิธีแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรโยนเครื่องบินกระดาษนะครับผมคือเหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งเขาพับกระดาษเก่งมากๆครับพับเป็นเครื่องบินแล้วคือเขาอ่ะสามารถควบคุมไอ้เครื่องบินนี้ได้ว่าแบบ เอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับวีรกรรมวะเนี่ยใช่ควบคุมเครื่องบินนี้ได้แบบให้มันเร็วให้มันห่างเสียงเงี้ยครับซึ่งพอนัดก็แบบเห็นแล้วนัดก็รู้สึกชอบแบบชอบในการพับของเขาเงี้ย เออเราเขาก็เลยเราก็เลยไปเขาเรียกขโมยวิชาจากเพื่อนแบบเอ้ย เพื่อนนายทำยังไงเหรอนายพับยังไงสอนเราหน่อยอย่างนี้ผมก็พับตามครับผมก็ ก็เลยก็ได้เครื่องบินมาแล้ว
ตัดเหนื่อยหน่อยนะคะตัดเหนื่อย
ตัดเหนื่อยนะฮะได้เครื่องบินมาแล้วครับผม
โอเคได้เครื่องบิน
ตอนนี้
เครื่องบินน่าจะเอาไปร่อนไหมหรืออะไรไง
เอาไปร่อนนี่แหละแล้วมัน keyword มันตรงนี้แหละ แล้วทีนี้ก็คือไอ้เครื่องไอ้กระดาษเนี่ยนะครับผมก็เป็นเครื่องบิน แล้วนัดก็คือเรียนอยู่บนตึกที่แบบชั้น6เลยครับก็เวลาพักเที่ยงเราก็จะแบบโยนชอบแบบเล่นโยนเครื่องบินกับเพื่อนแบบพับมาหลายๆหลายๆหลายๆลำเงี้ยครับแล้วก็แบบมาวัดกันว่าลำไหนเร็วที่สุดเงี้ยครับผมก็มีทั้งลำที่แบบบินโค้งบินตรงเนี่ยแล้วแต่เราจะดีไซน์มันออกมา
ซิกแซกไหม
มีซิกแซกไอ้ก็ไอ้ที่เป็นโค้งอ่ะมันจะโค้งแล้วมันจะซิกแล้วมันก็แซกอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆใช่ฮะก็นั่นแหละก็เลยโยนกันไปก็ไม่มีอะไรมากครับโยนไปโยนมาปุ๊บลงไปโดนหัวอาจารย์ก็เกิดการคุยกันแล้วก็แบบลงโทษอะไรกันนิดหน่อยฮะก็ ครับผมไม่รู้จะเล่าทำไมต้องยาวฮะขอโทษด้วยครับ
จริงๆก็แค่บอกว่าปลาจรวด
ได้ใช่ใช่จริง ๆครับ
เราต้องเกริ่นด้วย
ต่อเลยครับผมเอาจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกที่ผมเล่านานอยากให้ทุกคนนึกเรื่องของตัวเองออก คือทุกคนไม่เข้าใจความเป็นห่วงของนัทไงที่แบบมีให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะก็เรื่องราวของเจนไม่มีอะไรมากค่ะ เพราะว่าเจนแบบว่าอยู่โตมากับหญิงล้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเจนอ่ะก็ไป cast เสร็จปุ๊บได้งานโฆษณาจำได้เลยงานโฆษณาพี่ปั๊บโค้กแล้วเจนอ่ะใส่เดี่ยว คือปกติโรงเรียนหญิงล้วนอ่ะต้องกับกระโปรงยาวเลยเข่าอ่ะ4 นิ้วถักเปียห้ามซอยผมอะไรอย่างเงี้ยเจนนิดแค่ใส่เดี่ยว แล้วประกาศหน้าเสาธงเลยวันนั้น รบกวนนาง อะไรนะ ตอนนั้นเด็กหญิงอยู่ปะไม่รู้อะเด็กหญิงเจนิสตาพรหมพดุงชีพ รบกวนมาฝ่ายปกครองด่วน เนื่องจากไปถ่ายไอเนี่ยโฆษณามาแล้วเขาออกกฎเลยบอกว่าห้ามนักแบบห้ามโรงเรียนเอ้ยเขาเรียกนักเรียนเออโรงเรียนเนาะห้ามนักเรียนแบบแต่งตัวโป๊ใส่สายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาออกกฎมาแบบโดยเปิดเป็นกฎเลยอะเพราะว่าเจนไปถ่ายโฆษณา
พอพี่เจน
แค่นี้วีรกรรมมีอยู่แค่นี้นอกนั้นไม่เคยทำผิดกฎอะไรเลย
ก็ถือเป็นวีรกรรมในการช่วยตั้งกฎให้โรงเรียนอีกข้อหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ก็คือโรงเรียนเปิดมากี่ร้อยปีไม่มี
เฮ้ยอย่างนี้โรงเรียนต้องขอบคุณพี่นะเนี่ย เออ ไม่มีกฎนี้เออพอพี่เจนมาอยู่แป๊บเดียวมีเลย
ไม่เคยมี มีเลยใช่
ยอม
สุดยอด
อ่ะเชิญคนอื่นค่ะขอบคุณค่ะน่าลืมยัง
โอเคครับผมครับ โอ้ย
ลืมไปแล้ว
ใกล้แล้วฮะยังจำได้อยู่
โอเคโอเค
ก็ของไต่ก็จะ ไต่เป็นคนชอบแบบเทคโนโลยีอยู่แล้ว
อ่า
ก็แต่ก่อนจะแต่มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับเขาโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีฟังก์ชันเป็นเหมือน อินฟราเรดแบบว่า เป็นเหมือนแบบสัญญาณรีโมทอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็ เวลาครูเขาสอนใช่ไหมครับเขาจะมีโปรเจคเตอร์ฉายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตัวแสบ
แต่ก็จะแบบ เพื่อนเขายุไงใจก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่ก็ต้อง
เออ
แหม
ก็เลยกดปิดสักหนึ่งที <laughs> อะไรอย่างงี้คือมันสามารถปิดอะไรก็ได้ครับเพราะมันเป็นแบบเหมือนรีโมทเลยเราก็ปิดโปรเจคเตอร์ปุ๊บครูก็งงเฮ้ยทำไมมันดับวะ
อืมเสีย
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เลยเลยใช่ครูก็ไปเปิดใหม่เราก็ปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จนตอนนี้ก็ยังรู้สึกผิดอยู่ขอโทษมาก
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะครับ
อยากรู้ว่าคาบนั้นได้เรียนทั้งหมดกี่นาทีพี่โอ้โหปิดเปิดปิดเปิดทั้งคาบอ่ะ
ไม่ได้เรียน ไม่
วิชาอะไรคะวิชาอะไรคะ
อืม
น่าจะวิทยาศาสตร์ครับผม
ครูชื่ออะไรหรอ
โอ้
โอ้
ไม่เอาเดี๋ยวเขาจำได้
โอเค
ขอโทษครับขอโทษครับใช่ก็ยังเสียใจอยู่ตอนนี้ครับผม
อ่า
อืม
โรงเรียนอะไรนะ ไม่เอาโอเค
โอ้ยเดี๋ยวเขาไม่
เฮ้ยบอกให้ว่าผมรู้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเคโอเค
มาครับน้องเวลครับเชิญ
ครับก็อันแสบสุดเหรอ
ครับ
อืม
อันนี้ก็รู้สึกผิดอยู่เหมือนกันนะฮะรู้สึกผิดมาถึงตอนนี้เลยคือตอนประมาณมต้นนะครับ มันนั่งกับเพื่อนใช่ไหมบนโต๊ะปกติเนี่ยแหละ แล้วคือเพื่อนมันกำลังจะนั่ง แล้วโอดึงเก้าอี้มันออก
อ๋อ
อ๋อแล้วมันก็หลบ
แล้วคือประเด็นคือมันล้มใช่ไหมแต่ล้มไม่เท่าไหร่มันล้มแล้วหัวแม่งไฟฟาดข้างหลังอะแล้วหัวมันแตก
อืม โอ้ย
แล้วหัวมันแตกเราไม่คิดเราคิดแค่มันจะนั่งปุ๊กลงไปอย่างเงี้ยแต่มันหงายหลังอย่างเงี้ยเออนั่นแหละครับ
อ่า
ก็รีบเข้าไป save เพื่อนเลยว่าตอนนั้น
ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยขอโทษขอโทษอะไรอย่างงี้ฮะ
เสียดาย
ใช่ขอโทษแล้วก็รู้สึกผิดฮะเออไม่น่าแกล้งมันเลย
เออ เออคนนั้นตอนนั้นก็
รู้ไหม
ฮะรู้มันรู้ก็ยืนอยู่ข้างมันเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ปะ
ก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว
รอเลิกคบ
ขอโทษขอโทษเพื่อน
เออขอโทษด้วยนะเพื่อนไอ้แซค
เจ้าไอ้แซคไอ้แซคเพื่อนรัก
เรื่องนี้เนาะนอกจากความสนุกและความแบบตื่นเต้นน่าสนใจน่าติดตามตลอดแล้วนะให้แง่คิดอะไรกับคนดูอีกบ้างคะ
ครับ มีเยอะแยะเลย
ใช่ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ก็หลายประเด็นค่ะที่จะสามารถสะท้อนสังคมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ background ของทั้ง 4 คนนะคะ ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะคล้ายกับเขาเรียกว่าอะไรคนที่มีอิทธิพลนะคะ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำหรือว่าเขาเรียกว่า gap ระหว่างคนรวยกับคนจนอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะสะท้อนสังคมมากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันส่วนใน part ของผู้หญิงที่แบบโดนกระทำไม่ว่าจะโดนข่มขืนหรือโดนกดขี่ข่มเหงในด้าน หน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันจะสามารถสอดแทรกแล้วก็สะท้อนสังคมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องราวจากเรื่องนี้จริง ๆนะคะ อาจจะเห็นว่ามันรุนแรงแต่ว่าเราตั้งใจที่จะสะท้อนแล้วก็ให้บทเรียนจริง ๆ กับท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วขอให้แต่ละคนฝากซีรีส์เรื่องนี้ตาม character ของตัวเองหน่อยค่ะ
character ของตัวเอง
ตาม character ของตัวเองนะฮะ
ครับผมคุณใครก่อนดีครับ
โอ้ก่อนก็ได้มาพี่มา
ค่ะ
มาแล้ว
เป็นเปอร์เหรอ
ไอ้ถุยเดี๋ยวแป๊บนึงมันคือ
เฮ้ยนาย อย่าลืมไปดูนะเว้ย Illusion the series อ่ะ ต้องดูนะ เข้าใจปะ เข้าใจไหม
cut
เอ้ย
ไม่ cut ไม่เลิก
ไม่เลิก
ไม่ cut ไม่เลิก
เดี๋ยวมีต่อ
The show must go on
นักแสดงมีคุณภาพต้องอย่างเงี้ยไม่ cut ไม่เลิก
ก็ Illusion the series ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ใช่
มา
ไปป่ะ ลุยเลยป่ะล่ะ ห้องข้างหน้าลุยเลยป่ะล่ะ
เฮ้ย cut cut
อุ้ยดีนะพี่จินนี่ cut ทันอ่ะอุ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วนะพี่
ท่านผู้ชมเจนต้องอยู่กับอะไรบ้างคะ ช่วยด้วย โอเค เป็นคุณเจนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้เวลาเป็นคุณเจน5 4 3
สอง
ค่ะ ก็ยังไงครูก็ขอฝากซีรีส์ Illusion ด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็อยากให้ติดตามค่ะ เพราะว่าทุกคนตั้งใจกันมากจริงๆนมผงไป
ครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับซีรีส์เรื่อง Illusion the Series นะครับผม ก็ พวกผมเต็มที่กันมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากเข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ถ้าคุณเข้ามาดูผมรับรองว่า คุณจะไม่พลาดแน่นอนครับ โอเคฮะ
คัดเอง
คัดเองฮะ
มาครับสิทธิโชคมาแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ไอเปอร์
ไปถาม
เอ้ยไอทาม
โอ้โหคุณเจน
ถามว่าไงถาม
เงียบๆเพื่อนจะทำไม
สวัสดีครับ ผมฝากซีรีส์เรื่อง The Illusion ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ
เฮ้ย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 ใจเย็น cut cut
เรียกกล้องเลย
Character ชัด character ชัด
น่ากลัว
ครับผม
ขอขมวดนิดนึงว่าได้ทางช่องทางไหนยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ครับ
อ่า
เลย
นะ
อะไรนะ
ช่องทางไหนบ้าง
ตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
สามารถติดตามได้ช่องทางIG Illusion the Series นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Page นะคะ Illusion the Series แล้วก็ Twitter Illusion the Series เช่นกันค่ะ รวมถึง YouTube นะคะ Illusion the Series Official ค่ะ มี Official ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝาก IG ของน้องๆ ทั้งหมดด้วยนะคะ ส่วนเจนิสตามีเจนิสตามีอาสามตัวค่ะ
โอเค
หรือว่า YouTube เจนิสตา Official นะคะ ก็เข้าไปดูได้เหมือนกันค่ะ มีเบื้องหลังด้วยนะคะท่านผู้ชม โอ้ยเบื้องหลังนะสนุกมาก ไม่อยากจะพูด เข้าไป
โอ๊ย TikTok ปะ
TikTok เจนิสตามี R 3ตัวเพิ่มจาก 2 เป็น 3 IG เป็น2
ทำไมไม่เอาสองครับ
ทำไมไม่เอา 2 มีคนใช้แล้ว
มีคนใช้แล้ว
อ๋อมีคนแย่
เออไม่คือสมัครแล้วแล้วก็ลืม password อ่ะต่ออ่ะเรา IG อะไร
โอเคครับทอมมี่สิทธิโชคนะครับ TOMMYSITTICHOK นะครับ
พอแล้วไม่ต้องขายเยอะ
ครับผม IG นัดจุดนะ
พอแล้วมึง
เออ TITNP ครับผม
เลโอปิรพันธ์ครับ L U
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนลุกคุณเจน